ถึงแล้วจ้าฤดูกาลทุเรียนทองผาภูมิค่ะทุกคนค่ะของดีเมืองกาญจนบุรีค่ะตอนนี้ทุเรียนเริ่มแก่แล้วนะคะ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาจึ้งๆกันค่ะของดีปีละหนึ่งครั้ง น้องเธอ ทุเรียนทองผาภูมิ เขาจะมีเนื้อที่นุ่มละมุน กลิ่นหอมกลิ่นไม่แรงค่ะรสชาติก็จะละมุน ไม่หวานโดดนะคะ และวันที่ 29 มิถุนายน 2567 นี้เขาจะมีงานทุเรียนทองผาภูมิ ที่เขื่อนเขาแหลมหรือเขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เนี่ย ภายในงานก็จะมีทุเรียนทองผาภูมิ มีผลไม้พื้นบ้านอย่างเช่นเงาะทองผาภูมิแล้วก็มังคุดอะไรแบบนี้แล้วก็อาหารต่างๆเขาจัดถึง5วัน5คืนเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวเมืองกาญจนบุรีก็สามารถมาได้ค่ะแต่บอกได้เลยว่าไกลนะ อำเภอทองผาภูมิห่างจากตัวเมืองนะ100 กว่ากิโล นี่เธอแต่ทุเรียนอร่อยอยากให้มาลอง อันนี้เป็นเนื้อสุกกำลังกินนะคะ มีความละมุนมาก แบบยั่ว แบบจึ้ง ฟินนะเธอ โลละไม่กี่ร้อย ไม่จำเป็นต้องไปกินทุเรียนแบบ แพงๆโลละเป็น หลายหมื่น ทุเรียนทองผาภูมิถ้าแก่จัดบอกได้เลยว่า ใครได้กินก็ติดใจนะเธอ นี่อันนี้ไอ้ซื้อมา ไอ้บอกพ่อค้าเลยว่า ให้เอาลูกที่แก่จัด ถ้าลูกอ่อนไอ้ไม่เอา <laughs> ไอ้ขอเอาคืน <laughs> ก็เลยได้มาแบบดีๆเม็ดสีน้ำตาลเลย อุ้ยเธอแต่รสชาติดีจริงเพราะว่า มีความละมุนนะแหม อุ้ยอร่อย นี่ ภูเขาจะไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ จะแบบไซส์กลางๆ แต่ถึงช่วงสิ้นเดือนอาจจะมีแบบพูใหญ่ ช่วงต้นเดือนที่แล้วไปซื้อมามันยังอ่อนอยู่ กะว่าจะมารีวิวให้ทุกคนดู ก็เลยต้องรอไปก่อน <laughs> เพิ่งได้กิน ซื้อมา3ลูก ราคา 2,000 กว่าบาท ไอ้ว่าคุ้มเนาะ พอได้ทุเรียนแก่นี่ ดูเม็ดก็รู้ว่าทุเรียนแก่ รสชาติเขาจะแบบดีนะ ไม่เหมือนทุเรียนอ่อน ถ้าทุเรียนอ่อนมันจะจืดๆนะเธอ แน่ ในฐานะไอซี่ เป็นผู้อาศัย ของ พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียง ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวงานทุเรียนทองผาภูมิ ที่จะถึงนี้ มาเที่ยวกันเยอะๆ แล้วช่วงนี้เป็นหน้าฝนใช่ไหมพวกเธอ บอกได้เลยว่าอากาศดีมากกาญจนบุรีน่ะ ไม่ร้อนแล้วนะ หมายถึงข้างบน หมายถึงทองผาภูมิ ก็อยู่ใกล้หมู่บ้านปิล็อก ไปอีกนิดเดียวก็จะเป็นอีตองอะไรอย่างเงี้ยที่เที่ยวเยอะกาญจนบุรี เนี่ย แซ่บ ฉันคือกินหลายแต่พวกเธอ กินไปกี่เม็ดแล้วนี่2 พูใหญ่ๆ ปาไปแล้ว7เม็ด อร่อย แต่กินพอหอมปากหอมคอ ในปริมาณที่พอเหมาะ กินเยอะก็ไม่ดีทุเรียน เนี่ย ลูกสวยๆแบบนี้เลยเธอ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะ ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย